ชีวิตกูทำไมแบบตีได้ตีได้ได้เสียได้ได้อย่างเสียอย่าง
ได้สิ
ได้อย่างเสียอย่าง
ได้อย่าง
ก่อนที่นึง ก็กูเชื่อว่าบอสมันจงใจนะคือถ้าเกิดว่าโดนยึดเมืองมันจะยึดเมืองคนคนที่ที่นั้นคืนอีกรอบไงอะไรเงี้ยแค่ต้องเดินกลับมาเฉย
ความเสีย
กาแฟไม่รู้จะพูดอะไรเลยเหรอ
บ้า
ไม่รู้
นางโมลาใช่น้อง
อึ้งกึ่งกีอึ้งกึ่งกีซีเซฟชาย
นะฮะ
ไม่มีอะไรจะพูด
กูกูยังไม่รู้จะทำอะไรเลย
<laughs> รู้สึกชีวิตไม่มีอะไรทำแล้วอะ
ชีวิตมันขาดขาด
จู่ๆชีวิตและจุดหมายโดนโดนโดนเพื่อนหักหลังโดนขโมยของ
ไร้จุดหมาย
ผู้หญิงก็ทิ้งใช่ไหม
<laughs>
เงินก็ไม่มี เมืองก็เมืองก็มีดิวะ
กูเล่นเรื่อยๆของกูไม่เคยทำอะไรใครเลย
มึง มีปราสาททั้งสองเมืองเลย
มีแต่คนมาเล็งกูทำไมวะ
ไว
ไม่ทำอะไรใครแต่ขโมยของเพื่อนกี่ครั้งวะจะว่าไป
อะ level up ตีหมูจน up มึงคิดดูเว้ยโอ้
ยี่สิบแปดแล้วกาแฟหากจะพวกเรากี่หาพวกเรากี่เวลวะเจ็ดเวล
ปีด
เจ็ด
เจ็ดเวลมันยี่สิบแปดไงเราสามสิบเจ็ดใช่ไหมสามสิบหกใช่ไหม
ประมาณสามหกแล้วก็
มันเจ็ดแปดเวล น้องโออิชินะผมให้กูรักให้ฟังกับพวกผมสุดยอดเลยป้าแล้วแป๊วแป๊วแม่ มาเก็ตตัวปลาหมึกโชว์นิ้วกลางให้อ๋อเหรอไม่ทันเห็นเมื่อกี้มีนิ้วกลางเลยเหรอ
ไม่เห็น
โอ้กด X ครั้ง speed มัน
พี่กาแฟไก่อย่าอย่าเสียหมด อย่ายอมแพ้กาแฟยังมีเด็กเชียร์มึงอยู่เยอะแยะ
เออว่ะ
เด็กติดทั้งประเทศเชียร์มึงอยู่อย่าลืม
ประเทศเลย
คนที่อ่อนแอที่สุดแต่เขาจะเชียร์คนนั้นที่สุดอะ
เออ
ตอนนี้สามกูสามคนกลายเป็นตัวร้ายไปเลยเนี่ย
เออพวกกูทำเป็นตัวร้ายเนี่ยใช่
ตัวร้ายเลย
ก็ก็ทำทำไมล่ะพระเอกมันได้หน้าตลอดเราต้องทวงความประจำของเราคืน
เฮ้ย
เหรอ
นี่นี่คือจุดพีคของเรื่องนี้ใช่ไหม
เออ จุดพีคของเรื่องไงใช่เออเพราะกาแฟอ่ะขโมยอะไรนะไอขโมยหน้าเราไปตั้งหลายทีตั้งสองทีเนี่ยไอปราสาทสามทีเนี่ยปราสาทเราอะ
สาม
เพราะเราต้องเอาคืนบ้าง
เดี๋ยวเราจะจบเมื่อไหร่เนี่ยสามทุ่มแล้ว
ทวงคืนความเป็นธรรม สามทุ่มกว่าแล้ว
หมดวีคนี้แล้วกัน
เออบัวอ้าวเรียบร้อยโอเค ตายซะ บ๊ายบาย กันไปเถอะยิงนางงูเห่า เรียบร้อยชาวนากับงูเห่าเอือ
คิดว่าไม่ลวงกันละ
นั่นแหละยิงยิงไม่เข้าเพราะเวทมันเยอะด้วยนะจะว่าไป เย้ได้มาพันได้มาสองพัน อี พี ไม่อัพ อัพยากอัพเย็นจังเว้ยโอ้เหนื่อยเนาะเกม
จะ
นี่แม่พี่กาแฟสู้เขาก็กูพี่กาแฟพี่กาแฟเดี๋ยวแม่ทุกคนเชียร์มึงนะเด็กทั้งประเทศเชียร์มึง
แรงใจมาเพียบ
แรงใจมาเพียบกาแฟอย่ายอมแพ้
กูสไตล์บอลตรงนี้ได้ทีพังงาดแน่
เออ เข้าลงน้ำสักกาแฟลงน้ำสักปะ เอ้ยสู้ได้นะ
อ๋อคนยิงน้องหมาเนี่ย
คุณงู
ที่กูอยากออกมาสู้อยากออกมาเก็บเมืองบ้างเหมือนกันนะจะว่าไป
ๆแล้วต่อไปมันจะไปเปิดเมืองไหนวะป๋าทะเลทราย
นี่เสร็จแล้วก็จะไปนอร์เวย์ทะเลทราย
ทะเลทรายข้างล่างใช่ไหมอ๋อนี่ใช่ไหมทรายนี่ไง
เออ
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้
อียิปต์
นี่เสร็จ
เฮ้ยมี magic ป่ะนั่นไง
มี
magic stone ดูดิ
รอเมจิกแล้ว มี Squad มี Sapper มี Banish Dark Magic
เออเอ็มการ์ดดี
Seal Magic M Guard ดีเอ็กซ์
เอ็กอยู่นี่นี่เอง
อ่า
แสนหนึ่งอะเก็บเก็บตังค์รอเลย
เก็บไว้ กูว่าไม่กูว่าไม่ถึงอ่ะกูว่าแม่งหมดสัปดาห์แม่งก็เกิด disaster แล้วกูว่ากูก็เตรียมตัวตังค์หมดอยู่แล้วล่ะ
เนี่ยกลับกลับเข้าปุ๊บต้องเข้าถ้ำเข้าถ้ำเสร็จออกถ้ำมาเจอเมืองละเมืองสุดท้าย
อ๋อเนี่ยนะมือสุดท้าย
ใช่
แล้วใกล้จบแล้วสินะแปลว่าอีกไม่กี่รอบคงจบแล้วสินะพวกเรา
เออ
เย้
คิดว่าจบง่ายๆอ่ะ
ก็คิดอยู่ก็คิด
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไอ้ตรงเนี้
ต้องไป
อยู่
ยยาก
ลุยสวรรค์ด้วยป่ะ
ตรงเนี้ยยาก
อ่ะฮะ Tower of Eden นี่ใช่ไหม
ก็คิดอยู่อ่ะ
ทันทาลัสอะไรเงี้ย
เอาไปป่ะเดินเถอะ
อาปาเดินเถอะ
เดินเถอะเดินเถอะเดินเถอะ
เออลงน้ำไปลงน้ำไป เสียงเราใครดังเอ่ย
ป่า
ลายกู
จ้ะ
ป่าเล่นไลน์ด้วยเหรอ่ะ
อุ้ยไม่เก่งจังวะเลเวลสาม
เจอบอสตัว
อย่า
เก้า
เมื่อกี้อ่ะ
เอส
What the fuck
บอสเมื่อกี้เลยนี่หว่าข้ามาขอแก้แค้นเจ้าข้าพี่ข้า
เจ้าข้า
สึนามิจ้า
สึนามิ มึงไม่เข็ดสึนามิเลยใช่ไหม
มึงท่าเดิมเลยอ้อ ร้อยหนึ่ง
เอ้า
อ้อ
พิสตอลเขาโบโบ
พัง พังเลย
โอ้พังเลย
ของ
ของพัง
ของเลยเหรอ
พ่อของเขาพังเลยอ่ะ
สู้ไอ้นี่เสี่ยงของเหรอเนี่ย
ของพังเลย เออสึนามิทำให้ของพังเหรอวะยี่เคโคตรเจ๋งอ่ะ
โอ้ แย่แล้ว
ฮิวป่ะมีฮิวมีฮิวไอช็อปไม่ตายแหละ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนยังว่าแนะนำแซฟไปก่อนแซฟไปก่อน เคาน์เตอร์เอาละ
แม่งรู้แม่งรู้มาก
รู้มากจริงห้าร้อย stat ลดด้วย
เมจิกา
ป๋ามาหากูได้นะ
เอาอะไรอะ
มาซื้อธนูไง รีบมาได้โอ้โหรถอีกรถซ้ำรถซาก ฟุตโซคืออะไรวะ
เดินไม่ได้
อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
วันเสาร์แล้วนี่หว่า
<laughs> แต่ยังมีน้องบางคนที่ยังบอกว่าพี่กาแฟตายแน่อยู่ด้วยอยู่ดีอยู่เหมือนกัน
เอาหน้าเป็นส่วนน้อย
อ่ะอย่าซีเรียส
เออกาแฟอย่ายอมแพ้เพราะกาแฟมีชีวิตอยู่ต้องสู้
เข้า save ก่อนเลยเข้า save ก่อนเลย
ค่อยๆ save
เข้าใจไหม มันเรียกว่าไงมีมีตำนานของการต่อสู้สู่อิสรภาพและเสรีไหม
ปกปักพิทักษ์รักแผ่นดินนี้
พิทักษ์รักแผ่นดินนี้ วีรกรรมของชนชาติไทย
มัน
ว่าจนไทย
ไทย
คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
ขออีกสัปดาห์ดิ
เอาอีกสัปดาห์ด้วยอ่ะ
เออ
อีกสัปดาห์หนึ่ง
กูปวดฉี่นะเนี่ย
คือคนไทยผู้
ตีมอนตีมอน
ตีแล้วไปฉี่
ยิ่งยง
ตีบอสแดงเลย
ตีมอนหรือตีมันดีวะ
เข้าห้องน้ำแล้วฉี่ข้างบนเนี่ย
ตีตีกูจะตีมอนหรือกูจะตีมันดีป๋าให้ช่วยป่ะ
ไม่ต้องยุ่งกับกู
อยากช่วยอ่ะ
มึงไม่ต้องยุ่งกับกู
ลัดช็อต
ลาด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 ป่าไปก็ไม่ต้องกูว่าไม่มีประโยชน์ตีบอสเถอะเออนั่นแหละ
กูได้ฮาร์ดได้
ไม่ไหววะ
ตีบอสแดงก่อนมั้ง
มึงนี่ก็หาเรื่องให้กูตายเป็นเพื่อนมึงเหลือเกินนะ
เฮ้ยแต่บอสแดงกากกว่าบอสนะนะบอสนั้นสามเก้าบอสนี่สามแปดอ่ะ เอาด้วยเว้ยอ๋อ
เดินผ่านเฮ้ย
กูออก
เฮ้ยมา
กูออกมาช่วยไม่ได้นะบอกไว้ก่อนออกมาช่วยไม่ได้ด้วยกูอยู่ไกลด้วยไม่เหมือนตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้กูอยู่ไกลบ้านไกลเมืองสุดแล้วตอนนี้ ไม่กลับมาสักที อ่ะ Seal Magic หรือจะอะไรห้าวอีกแล้วมึงแอฟเฟรแน่นอน
เอา
โลกันดั้มยังคงอยู่ต่อไป ไปกูเปลี่ยนเป็นโล่เป็น Knight Shield ใช่ไหมของกูเป็นได้เปลี่ยนโล่แล้ว
อัพเฟนี่มันทำให้อะไรอะ
ก็น่าจะเหมือนกับ ไม่รู้เหมือนกัน strike defense เรียบร้อยชนะแล้วกูว่าตีขนาดนี้อ่า ทีเดียวตายอ่ะตีบอสแดงทีเดียวตายแม่งหัวสัตว์อ่ะบอกตรง
เคาน์เตอร์ทีกูก็หมา <laughs> กูก็กลายเป็นหมาแทนอ่ะ
ก็จริงไงนะ ห้าสิบห้าสิบมึงอะ อัพเลยทีเดียว
อืม
โอ้ยสุดยอดพี่วินก็พังงาดแล้ว พังงาดนานแล้วนะอะไรเงี้ย หกร้อยกว่า
เฟลฟอนต์
สี่ อ่า please
Yes.
ทำไม defense ของอีกฝ่ายอ่าอ๋อ
จอกกรอไง
เจาะ ทำเสกให้ให้ให้เราตีครั้งต่อไปอ่ะจะเจาะเกาะไม่คิดกับ defense เลย
โอ้ โคตร
เฮ้ยกูแนะนำว่าเอา
กูก็ว่างั้นน่ะ
เพราะถ้าหากว่ามึงแน่ใจอ่ะมึงสั่งไว้เสร็จแล้วมึงก็เลย strike attack ยังไงก็เข้าเต็มเต็มเหมือน strike สองเหมือน strike ทั้งสองปุ่มอ่ะเข้าใจป่ะ
โอ้
เออ ได้เมืองแล้วแล้วขึ้นไปเมืองปลายกัน
<laughs> กูไม่เกี่ยวไปฉี่ก่อนล่ะแม่งมึงขอให้กระทิบกูปวดฉี่เลยเนี่ย
เรา
จ้ะ พี่กาแฟสู้ถึงสุดครับน้องเขาเชียร์อยู่เพราะฉันโอ้ยได้หกทีนี้ไม่ได้หกก็กูเข้าไม่ได้แล้วจังหวะนี้ เพราะฉันเชียร์อยู่เอ้ยอยู่เอ้ยอยู่
กล่องทอง
นั่นสินะกดทองก็ได้วะเบื่อเบื่อ คือคนมันพังงาดแล้วนะไม่รู้จะทำไงต่อดีอยากจะกลับก็กลับไม่ได้ สูงสุดสองหมื่นใช่ไหม
ห้าหมื่น สิบบาท
สิบบาทไม่เป็นไรคนมันรวยคนมันรวยช่างมันเถอะคนมันรวย แค่เศษเงินเอาไปเถอะ พี่เกตครับสู้เขาครับพี่เกตอย่ายอมแพ้ อาวุธที่นี่ไม่มีใช่ป่ะก่อนนี่ไม่มีอาวุธใช่ป่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ต้องกลับมาอีกถ้างั้น พยายามเข้าปะ ต่อยเอาซึนามิคราวนี้แม่งโลแม่งโลแตกอะทีเนี้ย อ้อ ไม่แตกไม่แตก ก็เน้นที่อาวุธอย่างเดียวแตกที่อาวุธอย่างเดียวใช่ไหม
ก็น่าจะโดนที่ equipment แหละ
equipment ใช่
เพียงแต่ว่าหวยหวยไปลงที่อาวุธมัน
อาวุธนะฮะ พี่กาแฟอย่ายอมแพ้เนี่ยน้องทุกคนน้องณัฐพลในเชียร์มาผมก็ผมนะ เพลงเก่ามากเลย <laughs> นิดนึงน้อง จำได้แต่อะไรนะมีน้ำแข็งในถุงใหญ่อะไรนะมีชาน้ำตาลดูมั่นคงอะ น้องฮิกกี้ให้จีจีไอ้ให้นกกาของผมสุดยอดเลยป้าแหลวแป๊วแป๊วเนี่ยยังให้ของขวัญเชียร์กาแฟต่อไปอีกหนึ่ง week ใช่ไหม
ฮะ
จัดไป แล้วเดี๋ยวอีกหนึ่ง week เดี๋ยวเพิ่มเลยครับน้องครับเดี๋ยวอีกหนึ่ง week แล้วพอนะครับผมจะไปกันแล้วไม่ไหวแล้วเริ่มกินเวลามันเยอะแล้วพี่ก็จะไม่ไหวแล้ว นะ ตอนนี้ก็พี่เกตไม่นำไปแล้วเรียบร้อย
ชึบ ทำไมกูยังตามกาแฟอยู่วะไอ้เหี้ย
กูให้เมืองแล้ว
ขึ้นมาแล้วบินขึ้นมาแล้วบินขึ้นมาแล้วบินขึ้นมาแล้วไม่ไม่เป็นเส้นขอบแล้วไม่เป็นเส้นขอบแล้ว
คือคือกูสาจะให้กาแฟได้ค้างคาวไปโบยบินบนหัวซะหน่อยกูก็ยังตามมันไม่ทันแต่ทำไมวะ
มึงเก็บอีกสักสองสามมือเนี่ยมึงก็ตามทัน
มึง เออมึงตีเมืองสักเมืองสองเมืองเดี๋ยวมึงก็ได้อีกอะ
โอเค อ้าวชิบหายหมดอาทิตย์
สิบสามอ๋อมีเล่นการ์ดสิบสาม
สิบสามสุกสิบสามไหมสิบสามสยอง
อ่ะฮะค่อยๆพิมพ์ค่อยๆอ่ะไม่มีพิมพ์บอกไม่บอกเลยเหรอ
อืม
ค่อยๆจะมีอะไรอีกอ๋อให้เล่นอ๋อให้เล่นเปิดการ์ดป่ะ
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
เออจะว่าไปพวกมินิเกมยังไม่มาตั้งนานอ่ะ
เออจะว่าไปไม่เห็นตั้งนาน
ไอ้เหี้ยลืมเลย
มินิเกมเปิดการ์ดอ้าวมา design order จัดไป X หน่อย ที่หนึ่งมาเอามาให้กูเลยจอยกู
อ้าว
กูเปิดก่อนนี่กูหนักเลยเนี่ยจะว่าไปกูเชื่อว่าต้องอันกลาง
อะไรวะเนี่ย
สวยไง try again อ่ะเชิญที่สองชาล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 า
เฮ้ย
<laughs> ปลายเกณฑ์อีกแล้วครับไอวินครับ
อะไรวะ
พี่วินครับ พี่วินครับใครจะได้ของของไปครับดูครับ
โอ้ มึงยังเอาอีกเหรอวะตรง
ถ้าถ้า
เฮ้ย
กลางอะ
ถ้ากาแฟมันได้นะ
ลูกเนี้ยกาแฟได้แน่ๆ
ถ้ากาแฟมันได้นะดูนะดูนะ
มึงยังเอาอีกเหรอตรงกลางไอ้เหี้ย
กาแฟได้แน่
ได้มาอีสานแน่ๆไอ้เหี้ย
โอเคโอเคกันกูเชื่อว่าใบสุดท้ายไอ้เรา กูหยิบผิดกูหยิบผิดกูหยิบผิดกูกดกูหยิบผิดกูหยิบผิดกูหยิบผิด
กูหยิบผิดด้วยนะไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมพระราชา
เออ ครับ get ครับ get ครับโอ้
โอ
ชนะเรียบร้อย
้
jackpot winner อ่าทุกคนเสียตังค์สองแสนเย็ดเค
แค่นั้น รวมกันหรือว่าอะไร
วงกันไปให้มันคนเดียว <laughs> เงินมึงล้านแล้วไอ้ป๋าโหดสัตว์
แส น ไอ้แก๊ส กูไปฆ่ามันเนี่ยไอ้เหี้ยมึงตาย
ๆ I don't know I don't know
โอ้กาแฟ
ป๋า สนสนใจ Angel Wing ไหม
ตุยแล้วไอ้ตุยเลย
Angel Wing กันไหม
เอาแบบทุยออกมา
อ๋อเอาไหมขอเงินครึ่งนึงอ่ะ
เออถุยเอามาเลย
ตกลงเราสัญญากันแล้วนะไว้คราวหน้าเราจัดนะอย่าลืม
แบบนี้ไอ้ช็อปมันต้องฆ่าไอ้เกตสองครั้งอะเด็
กูกูฆ่ามันสลับกันฆ่าก็ได้
อืมฆ่าก็ได้ใช่ไม่กู give up ให้มันก็ได้มันก็ขโมยของก็ได้อยู่ดี เพราะไงของกูไม่มีอะไรเยอะมันก็ล็อกล็อก item กูให้มันไปหมดเลยก็ได้กูไม่ว่ากันอยู่แล้ว
ไม่มึงต้อง give Angel Wing ให้มันส่วน
มัน give ให้ได้ด้วยเหรอ มันเป็น give give
กินไม่ได้
give ให้ได้แต่ถ้าเกิดมึงเอา
ของ
item มามันคือปลด item ทิ้งมันไม่
อ๋อคือกด
อ๋อ
item คือเอา item ทิ้งหมดเลยเหมือนเหมือนอย่างที่กู
เออ
อ๋อโอเคโอเค
ทำอ่ะ
ซึ่งก็เกือบไปแล้ว
อ่ะฮะ เรียบร้อย พี่กาแฟไม่พูดไม่จ่ายแล้ว
<laughs> ตีมอนอย่างเดียว
ถ้ามึงกินกาแฟมันได้นะมันโอ้โหตังอย่างเยอะเลยน่าจะว่าไป
กูกูโดนอะไรอยู่วะ
โดนเอาไป
เอาเฟลงไงเอาเฟลงไงกลัวไง
ยังกลัวอยู่อีกเหรอวะ
อยากได้ตังค์ไหม บอสแดงตัวเดิมเลย
ใช่
ไอ้เมื่อกี้เลยเหรอ
ใช่ตัวเดิมเลย
เมื่อกี้เลย
เท่าเดิมเลยเวลเวลเดิมเลย
โอเค
นะสารสปินต่อไป
ไม่ใช้อะ
พี่กาแฟเอาคืนเลย
เดินไปนี่แหละ ไปจอดตรงหน้าเลยไอ้เหี้ย
น้องโออิชิที่ผมให้กูรักครับผมของครับผมสุดยอดเลยไปแล้วแป๊วแป๊ว
ถ้าไม่อยากเดินสองถ้าไม่อยากหยุดสองรอบก็เอากล่องแดง
มึงคิดว่ากูเป็นใคร กู
สล็อตก็เก็บเวลนะอย่าลืมเก็บเวลได้เยอะนะจะว่าไป
กูกลัวกูกลัว แอช
เออ แล้วก็ตีมอนต่อ paralyze
พาราไลซ์
ก็ได้นะเวลต้องสามสามเปรียบแป๊บเดียว
ก็โอเค ก็ได้อยู่
โอเคใช่โอ้โหโจทย์เก่า
เฮ้ยกูชักกูชีวิตกูชักไม่โอเคแล้ว
โจทย์เก่าอ่ะโจทย์เก่ามึงเลยอ่ะ
กลัวอะไรมึงใช้ teleport
ฮะ
มึงใช้ teleport
โจทย์เก่าตีกันจ้า ร้อยสองโอ้โหนางฟ้าที่ได้ตบถึงสองร้อยสัตว์
คลาเป็นมัดเลยเหี้ยนางฟ้าเหี้ยนี่
มึงบ้าปะเนี่ย teleport กันจากฟูจู้เอื้อไม่ตาย
ก็ได้อยู่
โอ้โห โหดสัตว์ยังมึงต้องอยู่นี่ตั้งสามสี่รอบอะ
นั่นดิ
เงินกูติดลบอีกแล้วสามหมื่น
ไม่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 ตาตาหน้าตาหน้าคือกูยังติดพาราไลซ์อยู่ถ้าเกิดกูตีมันตายตาหน้าเสร็จ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันคืออะไรอะ
อันนั้น Angel Wing เอาเข้าไปได้
ฮะ
อ๋อ
อะไรนะยังไงนะ
ไอ้เจ้าวิงเข้าไปได้
ออไว้ลูดใช่ไหม
ใช่
ยังไงนะเอ็นเจลิงเข้าไปทำไม
คือตอนนี้มึงมี Angel Wing มึงสามารถเข้าช่องลับนี้ได้
แล้วเข้าไปทำไม
เปลี่ยนเอาเป็นเอาเป็นหลักประกันเปลี่ยนอาชีพมั้ง จะเข้าเลยก็ได้ไม่ว่ากัน
เปลี่ยนอาชีพอ่ะแต่กูไปชั้นอื่นต่อไปได้นะ
ได้แต่เลือกเลือกว่าจะว่าจะลองไปห้องลับ
มันเป็นกล่องไม่ใช่มันไว้หลุดสเปซไม่ใช่เหรอ
เออเราต้องไปอีกชั้นหนึ่งมันต้องชั้นบนสุด
เออกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว bye bye
เลเตอร์ ว้า
ว้าว อ๋ออันนี้ชั้นบนสุดแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
เอาไอสัตว์ เออช่างมันกูก็กลับพอดีก็ดีเหมือนกัน
มึงเมาอะไรเนี่ยป๋า
ไม่อยากออกไปเหมือนกัน
มีอะไรช่วยกูไหมเนี่ย
นะ
ยิงอะไรช่วยมาหน่อย
มันมาเยอะแล้ว
พี่สตินถึงไหนครับน้องลูซูฟาน่านะครับบอกก็อีกก็ในเกมอีกสัปดาห์หนึ่งอ่ะในก็ในเกมอีกเดี๋ยวเดี๋ยวพอขึ้นแรงคราวหน้าก็คงเลิกแล้วครับน้อง
แม็กมาก็ได้
เพราะแต่แม็กคือยิงยิงมันไม่โดนยิง
ยิงมันก็เหลือหนึ่งอ่ะ
ยิงมึงเต็มเต็มอ่ะ
มึงมึงก็ต้องไปตีอยู่เองอยู่ดีอ่ะ
นั่นดินะ
ยิงมึงเต็มเต็ม
มี debuff ไหมอะสโลสโลอะยิงมันเลยเออยิงมันเนี่ยยิงเฮียเนี่ย
ไม่มี
พยายามจัง
มอนดิฟ
นั่นแหละมอนดิฟ
<laughs> พยายามจังแหม
ไม่แม่นเลยป๋า
เนี่ยกูไปเที่ยวเนี่ยมอนดิฟเนี่ย
มอนมอนมอนดิสใช่ไหมมอนดิส
ฟุสโต
มอดีฟมอดีฟอะไรเงี้ย
เย้
อะไรวะ
หนึ่งสเปซทำไมปะ
เดินเล่นทีละก้าว
อ๋อ
อ๋อ
คือไอ้ฟูสโตเมื่อกี้คือเดินเล่นทีละก้าว
อ๋อ
เดินก้าวย่างมั่นใจ
Hey man
อ่ะ สลีปไปก็ได้สักร้อยเงินไม่มีเป็นล้านละ
ไอสัตว์เงินมีเป็นล้านเลย
เงินมีเป็นล้านละไอ้ห่าโหดสัตว์
ป๋าสนใจจะไฟกันสักตาป่ะ
ไม่
มาจากเอ็นเจิลวิงไงปาเดี๋ยวกูไปหามึงเก็ต
ไม่ไม่คือที่มึงขึ้นไปเมื่อกี้เหมือนจะไปอีกดันหนึ่งไง
เหรอ
อีกดันเลยเหรอ
เออ
อีกดันเลยเหรอเอาจริงดิ
เพราะ
การผจญภัยของช็อปเปอร์คุงจริงๆ
เพราะไอ้ดันไอ้ดันเมื่อกี้ต้องใช้ Angel Wing ไปซึ่งก็น่าจะหมด Angel Wing แล้ว
เอาจริงดิ
น่าจะจริง
มึงก็ต้องดูที่ item shop อีกทีอ่ะ
เอาจริงดิ
ไม่ใช่สงคราม
ถ้ามันมี Angel Wing ขายมันก็เหมาซื้อก็ได้
เอาเงินไปเลย
ถ้ามึงมีตังค์
นอนได้อะ ไม่ชีวิตกูมันลำอยู่ดีชีวิตกูมันก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปใช่ไหม
หรือกูหรือเพราะกูขโมยของมันมาแล้วมันเป็นอาถรรพ์ของเอาของของมันวะ
กดนี่วะ
อ่ะพี่วินตีต่อไปพยายามเข้า <laughs> น้องก็ น้องในทุกคนต้องเงียบหมดแล้วเพราะแบบโอ้โหนานเหลือเกินอะไรเงี้ยจะจบเมื่อไหร่เนี่ยอะไรเงี้ย
บอกแล้วว่าโดกระปองมันเรื่อยๆมา
บอกมันเรื่อยๆเนาะบอกตรง
เออ
จ้ากระเด็น ก็ใช่เคยขอบคุณเขาก็ตรงนี้ก็ระหว่างนี้ก็ขอบคุณน้องทุกคนนะที่ให้ของขวัญแล้วก็ดอกไม้ของขวัญมาขอบคุณจริงๆนะครับผมอย่างที่ว่าถ้าน้องอยากช่วยช่วยว่าอยากจะช่วยทำทำของช็อปเปอร์คุงอยาก
เวลเวลนำกูเป็นสิบเวลแล้ว
อยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกได้อะไรอย่างนี้นะผม
เพราะชีวิตคือชีวิต
นะขอหน่อย
โอ้มาที่นี่จริงด้วยเย็ด
โอ้เจออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยดูหน่อยมี
เค
Angel Wing อยู่ไหมอ๋องั้นใช้ไปแล้วโอเค
ไปแล้วที่นี่สินะ
ดูดูดูแมปหน่อยดิ
อดแดก
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ป๋าแม่งอดแดก
เฮ้ยมีอะไรบ้างเนี่ย
คงไม่ได้กล่องเงินกล่องทองกล่องอาวุธอาวุธอะ
เดี๋ยวดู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 ด้านบนหน่อยดิ
Space that give you weapon ไม่บอกด้วยนะว่ามีอะไรข้างใน
Magic Stone ไม่มีเหรอ
ตอนนี้ต้องมี magic key ใช่ไหม
ใช่
lock box
แต่มีกล่อง
นี่ magic
ไม่
ขาว
key to open
ได้ปั๊ม Magic Key มานะนี่
กล่อง มีกล่องขาวมีคือสวรรค์น่ะสวรรค์
ใช่ สวรรค์น่ะ
คือมึงปั๊มของมึงยังได้อ่ะ
<laughs> ช็อปเปอร์คุงขึ้นสวรรค์แล้ว
สุดตีนะมิน่าไอ้ป่าถึงอยากได้
กูอยากเปลี่ยนอาชีพ
ได้เปลี่ยนไหม
มันเปลี่ยนที่นี่ป่ะมันต้องเอาจากตรงนี้ใช่ไหมหรือเปล่า
ยังไม่เปลี่ยน คือมันต้องมันต้องมีเอเจนต์ยิงไปสารต่อเปลี่ยนเอาของน่าจะเป็นของในเนี้ย
อ่าฮะ โอเคก็เดินต่อไป
น่าจะอยู่ใน
ปวดหัว
อารมณ์แบบน่าจะ
งั้นกูงั้นกูก็ปลดหนี้ที่นี่ก่อนแล้วกันมันไม่ไม่มีมอนให้เจอไม่ไม่ไม่มีมอนให้เจอใช่ป่ะ
มีมี
มีมีมีแต่
อ๋อมีใช่ไหม
นั่นไงเห็นไหม
แต่น่าจะอยู่ในกล่องขาว
มันเก่งหรือเปล่า
ลองลองดูสักตัวดิ <laughs> เดี๋ยวมึงก็รู้เอง
เดี๋ยวกูขอเข้ากล่องขาวเข้ากล่องเหลืองกล่องให้กูพอใจกูค่อยเดินไปตีมัน
เข้ากองขาวก่อนน่าลองเข้ากองขาวก่อนอยากเห็นที